สวัสดีครับ วันนี้จะมาเข้า Bios Lenovo สามสามศูนย์ เอส นะครับ วิธีการเข้านะครับก็เอาหาตัวจิ้มนะครับ เข็มนะครับ หรือว่าจิ้มโทรศัพท์ก็ได้นะครับ มันจะมีอยู่ข้างๆนะครับ มีรูอยู่ด้านขวานะครับ ตัวนี้นี่นะครับเราจิ้มเข้าไปในรูนี้นะครับนี่วางก่อนนะแล้วก็ทำการจิ้มนะครับหนึ่งครั้งนะครับ ไฟ power จะติดขึ้นมาเองนะครับ อันนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ ก็เป็นการเลือกนะครับก็เลื่อนลูกศรนะครับ ขึ้นลงนะครับ เป็นการเลือกว่าจะเข้า BIOS หรือว่าจะบูตเมนูนะครับ ก็ไม่ยากครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ